สวัสดีครับสวัสดีครับ กิจกรรมบ้านอรุณเช้านี้นะครับผมอรุณวนัสบดีวงศ์ฮายาชิเพื่อทุกคนและเช้านี้นะครับประมาณ เจ็ดนาฬิกานะฮะผมได้อยู่บริเวณถนนพระรามหกในอดีตเรียกว่าถนนรองเมืองซอยสี่นะครับร้านอาหารแห่งนี้อยู่ระหว่างซอยห้าและซอยเจ็ดโดยข้างๆจะเป็นโรงแรมโซทวินหาไม่ยากนะครับไม่ว่าจะมาจากหัวลำโพงก็ง่ายมาจากพระรามสี่ก็ง่ายหรือเข้ามาที่เส้นพระรามหกนี้ก็ง่ายนะฮะจำง่ายๆนะครับอยู่ระหว่างซอยห้าและซอยเจ็ดของถนนพระรามหกนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นร้านอาหารมังสวิรัติอาหารเจซึ่งมีอาหารหลากหลายมาก รสชาติเลยฮะ ไม่ต้องห่วงฮะผมมาทานเป็นประจำอันนี้พูดตรงๆไม่ใช่มาอวยกันผมมาทานเป็นประจำเนื่องจากเราทานแล้วถูกปากแล้วก็ชอบในรสชาติจึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทานกัน กิจกรรมบ้านอรุณช่วงทานข้าวนอกบ้านตามผมมานะครับว่ามีอาหารอะไรบ้างที่น่าทานตามมานะครับ ครับผมและตอนนี้นะฮะผมก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะเราอยากจะรู้รายละเอียดของร้านก็ต้องเชิญผู้ดูแลร้านนะฮะครับผมขอเรียนเชิญเจ๊หลีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊หลีเป็นผู้ดูแลร้านนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ร้านนี้เปิดตอนเช้ากี่โมงครับ
หกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งอาหารพร้อมจำหน่ายเลย
พร้อมเลยค่ะ
แล้วก็เปิดถึงกี่โมงครับ
ถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะ
บ่ายโมงเท่านั้นน่ะ
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
อาหารมีกี่อย่างโดยประมาณ
ประมาณสามสิบอย่าง
สามสิบกว่าอย่างหกโมงครึ่งตอนเช้าเปิดบ่ายโมงครึ่งก็หมดแล้วนะฮะเราอยากจะถามว่าร้านนี้มีอาหารอะไรบ้างต้องให้ให้เจ๊หลีแนะนำเลยนะอ่า
อ่า เชิญ ค่ะเชิญตู้นี้ก่อนค่ะ
อ่าตรงนี้นะครับ
จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีทุกเส้นเลยค่ะ แล้วก็มีผัดมีซั่วสุกี้ ข้าวผัดข้าวไข่เจียวอะไรก็มีค่ะ
เย็นตาโฟมีหมด
เย็นตาโฟก็มีค่ะต้มยำก็มี
อ่า ส่วนนี้เป็นตู้อาหารตักนะฮะ
อ่า
อ่าเริ่มจากอะไรครับ
อ่าเกี๊ยมชัยเห็ด เกี๊ยมชัยไข่ค่ะ
เจียมชัยไข่
อ่า ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพรา
อ่า เปรี้ยวหวานค่ะ
เปรี้ยวหวาน
ใช้โป๊ไข่ค่ะ
ไชโป๊ไข่
ถั่วผัดเผ็ด
ถั่วฝัดผัดเผ็ดอ่า
ผัดเผ็ด อ่า ซี่ซวงไฉ่
ซี่จวงไฉ่นะครับ
อ่าเริ่มนี่ก่อน อ่าหน่อไม้ผัดเผ็ดค่ะ
หน่อไม้ผัดเผ็ด
กะหล่ำต้มค่ะ
กะหล่ำต้ม
แล้วก็จับฉ่ายค่ะ
จับไฉ่
อ่า แกงส้มค่ะ
แกงส้ม
เต้าหู้ต้มเห็ดหอม
เต้าหู้ต้มเห็ดหอม
ค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้เนื่องจากร้านนี้เป็นมังสวิรัติจึงมีไข่นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเค
แต่ถ้าช่วงเจก็จะไม่ใส่ไข่นะคะ
อ๋อถ้าช่วงเจจะไม่มีไข่เลย
ไม่ไม่มีไข่เลย
ได้ยินดีครับมีต่อมา
อ่าแล้วก็ คั่วกลิ้งเห็ดหอม
คั่วกลิ้งเห็ดหอม
อ่า เห็ดทอดทรงเครื่อง
เห็ดทอดทรงเครื่องแล้วนู่นแหละฮะ
ใช้โป๊เห็ดค่ะ
ใช่โป๊เห็ดนะฮะโอเค
ค่ะชะอมผัดเต้าหู้ค่ะ
ชะอมผัดเต้าหู้
อ่า ทอดมันจะทอดปอเปี๊ยะ
ทอดมันทอดปะเปี๊ยะ
การหน้าไฉเราทำเองนะคะ
ก็น่าฉายทำเองเลยเนาะอ่าแล้วนี่
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วนี่อันนั้นผักขมหินค่ะ
ผักขมหินครับ
ค่ะ อ่ามะเขือผัดค่ะ
มะเขือผัด
ลาบเห็ดค่ะ
ลาบเห็ด
อ่าใบปอค่ะ
ผัดใบปอ
ถั่วลิสงต้มค่ะ
ถั่วลิสงต้มนี่รวมๆนี่เยอะเลยนะ
ค่ะแล้วก็ไป ค่ะเชิญค่ะ
ยังมีอีกนะ
เนี่ยเชิญค่ะ อ่าขี้เหล็กค่ะแกง
ผัด แกงขี้เหล็กเนาะ
ค่ะผัดเต้าหู้ขิงค่ะ
ผัดเต้าหู้ขิง
แล้วก็ยังมีอีกสองสามอย่างยังไม่ออกมาค่ะ
อีกสองสามอย่างยังไม่ออกเลยนะแต่ยังมีถั่ว
ค่ะค่ะ ถั่ว
ยังมีอาหารแห้งอีกมากมายเลยนะครับ
แห้งค่ะ ข้าวต้มข้าวก็มีข้าวต้ม
อ๋อมีข้าวต้มด้วย
มีขนมหวานใช่ค่ะ
ขนมหวาน เอ๊ะมายืนตรงนี้ผมรู้สึกตั้งหงีดหงีดกันกันเห็นอะไรอยู่ใช่ไหมฮะอ่าเจริญเชนนี่เห็นนี่เห็นนี่เลยนะร้านนี้ก็มีจำหน่าย
ค่ะ น้ำพริก
น้ำพริกเผาด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ยากเลยรู้สึกคุ้นๆจังเลยบ้านอรุณน้ำพริกเผาสูตรความสุขคนทั่วโลกนั่นเองนะฮะถ้าอยากจะทานน้ำพริกก็แวะมาที่ร้านมังสวิรัติของเจหลีได้นะครับ ร้านนี้นะครับเรามีความเต็มใจและภูมิใจที่อยากจะบริการอยากจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคนทานเจทานมังสวิรัติทั่วประเทศนะฮะ
ราคาย่อมเยา
ท่านใดนะเดินทางผ่านไปผ่านมาอยากแค่ผ่านไปและผ่านมาให้แวะเข้ามาทานด้วยนะครับที่สำคัญรสชาติอร่อยสุดๆและราคาก็มิตรภาพถูกมากนะครับเราต้องการส่งเสริมให้คน
ราคาก็ ราคา
ลดละเลิกในการบริโภคเนื้อสัตว์ดังนั้นนี่จึงเห็นเป็นเหตุปัจจัยที่เราจะพยายามทำอาหารดีๆรสชาติอร่อยอร่อยและราคาย่อมเยา
สุกี้น้ำจิ้มก็ทำเองนะคะ
เอาไว้บริการสุกี้น้ำจิ้มทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
โอ้โห อย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่นี่เผื่อมาสอบถามเส้นทาง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปดเก้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่ง แปดศูนย์
หนึ่งหนึ่งหกสองค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง หก สอง อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่ง แปดศูนย์
หนึ่งหนึ่งหกสองค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หากมาไม่ถูกสามารถโทรมาสั่งอสอบถามเส้นทางกับเจหลีได้นะครับและวันนี้นะครับกิจกรรมบ้านอรุณช่วงทานข้าวนอกบ้านขอแนะนำร้านอาหารสุดยอดก็คือมังสวิรัติที่พระรามหกนี้ของเจหลีครับ
ใกล้โซนทวินนะคะ
ใกล้โซทวินนะฮะและมาเยี่ยมเราเราภูมิใจที่ได้บริการแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ